เฮ้ยมาไม่โล
เฮ้ยขอวิ่งวิ่ง
มาเป็นรั่วมาเป็นรั่ว
ครบ
ใครถึงตัว
เฮ้ยมีครบวันนี้มีครบวันนี้มีครบ
ครบอ่ะ
โอ้ยจุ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 ย จุยเลยล่ะจุยเลยล่ะ หาน้ำเน่ผู้ใดก็ได้หาน้ำเน่
เฮ้ย ที ดับเบิลยู วี มึงรีบเดินดิโอ้โห
บอมบี้มาเร็วจุดไฟไม่ได้
มาแล้ว
เดี๋ยวสองครั้งว่ะ
จะไม่นะสองครั้ง
เดอะคิว
โอ้สวย
เดอะคลิว
ตี
ดันวันที่เก้าแล้วเราเดิน
เด
ไม่ไม่
ป่ากันมาวันที่เก้าแล้ว
พี่ไปดูพี่ไปดูทางทางขึ้นที่ผมบอกว่าเชี่ยพี่ดูมันเชี่ยปะล่ะ
ไหนอ่ะ
The fuck
เราเดินวันที่เก้า
มันคือด่าน
แล้วเราจะมาเดินทำไมวะ
เออเราทำไมไม่เดินวันที่สิบเลยฮะ
ถ้าคิดในแง่ดีเนี่ยมันทางชันเดียวนะ
ไม่ทำไมเราไม่นอนเล่นอยู่บ้านกัน
เราตกเครื่องบินไงเราจะกำลังจะกลับบ้านแล้วเราเครื่องบินตกไง
ที่อะไรวะเนี่ย อ๋อ
อ่ะอันนี้อันนี้คือ
ตกอยู่
ผมว่าแยกกันไปก็ดีนะเพื่อความ
แล้วกูจะไปยังไง
รวมกันเราอยู่เว้ยแยกหมู่รวมเราตาย
แยกหมู่ ปังรวมกันเราตายไอ้สัตว์แยกหมู่เรารอดไอ้เหี้ย
แล้ว เราไต่นะ
ลำ ลำพังลำพังรวมกันกูก็ตายอยู่แล้ว
ใช่
เดินไปดิเดิน
แยกกูแยกเลย
กูจะแยกยังไงในเมื่อมันมีทางไปทางเดียวกูถามจริง
<laughs>
หมายถึงว่าแยกกันไปไง
อ๋อ
ว้า
อ๋อไปก่อนไปก่อนน้องไปก่อน
บางอันมันดูแบบ
เออเส้นทางเดียวกันเหรอ
อย่ามาเหยียบออกเลย
แยกกัน
อันนั้นบักตาไม่ใช่กู
เอ้า
มันมีปืนใหญ่อยู่ฮะมันมีปืนใหญ่อยู่
อันนี้คือ
ปืนใหญ่ไปแล้วบักบอมมันเอาปืนใหญ่ไปทิ้งไปแล้วมันไม่เอามาแล้วบอมอ่ะขึ้นไปไม่ถึงหรอกปืนใหญ่อ่ะ
สาบานว่านี่คือทาง
ไม่ถ้ามันถ้ามันง่ายขนาดนั้นเราจะเล่นกันทำไมวะนั่นแหละ เหลือเหลือเลย เอ้าแล้วไปไหนกันน่ะ
ได้ หัวตก
แยกกันไปดีกว่าพี่แยกกันไปดีกว่า
อ๋อเหรอ
คิวอ่ะคิวเดินแล้วเหรอ
รอดไหมเนี่ยรอดแหละอ้าวมึงใครเนี่ย มึงใครเนี่ยต้า
อ๋อไปไหน
ต้าไปขวาไปขวาต้าไปขวา
ไปขวาดีกว่าไปขวาดีกว่า
เอากูก็มาคนเดียวของกูแล้วทำไมมีพวกมึงมาด้วยเนี่ย แล้วเราไปอ๋อนี่ไงเราต้องไปตรงนู้นป้า
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ไงนี่ไงขึ้นนี่ขึ้นนี่
เออกูรอด
ปัง
กูรอด
เอ้ยเอ้
เฮ้ยใครน่ะเอ้าเฮ้ย
ยว้าย เราแยกกันไปดีสุด
เฮ้ยเดี๋ยว
กูตกกูตกกูตก
สาเหตุที่เราควรแยกกันไปนะครับ
แยกกันไป
ทำไมมันร้อนจังอ่ะ
ดีสุด
เพราะว่าถ้าไปทางเดียวกันจะเป็นแบบกู
ไปตาขึ้นไปตาขึ้นไปเร็ว
Let's go
ขึ้นไปขึ้นไปต้าเออ สวย
นี่ตก
ทางซ้ายซ้าย เยี่ยม
ใส่นี่ไปพี่ใส่เออฮะเออใส่ไปพี่
อืม
มึงจะไปตอนไหนเนี่ย
โดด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 
ช็อตวัดใจ
เอ้ากูต่อคิวอยู่ทำไมรัดคิววะไอ้เหี้ยปัง
เฮ้ยจะไป ไม่พิมพ์
ไอ้เหี้ยแล้วก็เหยียบหัวก็ตกอีกไอ้สัตว์
เพลงมันรีบขึ้นวะ เดี๋ยวนะ
เฮ้ยทำไมพี่ต้าแบบเอเนจีเยอะจัดเลยวะ
ไม่ได้ต้า
มันเหยียบได้ปะตรงนี้เหยียบได้ปะ
เหยียบได้นิดนึงเหยียบได้เหยียบได้
อ่า
พวกเราต้องไปทางอื่นปะ
โอ้ยกูถึง
รู้สึก
ต้าดึงกูหน่อย
ยื่นมืออยู่ยื่นมืออยู่ยื่นมืออยู่
แต่ทางไม่เฮียจัดเลยวะ
แล้วทางมันมันไปได้แค่ทางนี้แหละกูว่า
เออแย่มากเสียเลือดนิดหน่อย
พี่บอมไม่ถึงวะ
ไปก่อนกูไปก่อนกูไปก่อน
ตาย ตาย
หลัง
มาแล้ว คิดว่าถึงแหละไหมรอถึงพี่หน่อยน้อง
ถึง
สอง สามพระโจทสวย
สวยเออ เดี๋ยวเราจับบล็อก
พี่บอมต้อง reload ให้มันเต็มแล้วแบบปีน
เออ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  กูต้องปีนขึ้นไปเลย
พี่พี่ใส่ของไว้พี่ไปก่อนเลยพี่ไปก่อนเลยพี่ก่อนนะ
พี่ต้องทำไงก็ได้ให้พี่ reload ได้
ต้าแล้วเราไปไงต่อ
เออ
ทางไปเรื่อย
อ่ะแล้วพี่ปีนเลย
โอ้โหต้องก่อหินหินอันนั้นน่ะ
หินร้อนน่ะเหรอ
เฮ้ย
เราขึ้นมาแล้วเราไปไหนต่อเนี่ย ฝั่งนู้นเหรอ
บนหัว
นี่
บนหัวพี่ตา
ได้เหรอ
ได้
เฮ้ยกูมีเชือกนะต้าใครใคร stamina เยอะเอาเชือกไป
เฮ้ยให้พี่ตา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 เอาเชือก
ตาตาตายิงไป
ขอลองมาขอลองมัน
มึงก็เอาเชือกไปด้วยในอีอ่ะ
มันถึงอยู่แล้วพี่
ไปกูไปก่อนแล้วงั้นอ่ะ
มันถึงแล้วพี่อ่ะ
เชือกมาเชือกมา เวงเวงอ๋อดิเฮียพระเอกก็จะขึ้นในสัตว์
แตก นี่พี่
มึงรอดูพระเอกนะ
ระดับพระเอกโจซิงฉือ ระดับโลกเขาเล่นกันอ่ะน้อง
ที่ไข่ย้อย
รู้จักระดับโลกเขาเล่นกันไหมล่ะน้องนี่
หย่อนมาหย่อนมา
ระดับโลกอ่ะน้อง
แตกกู
ได้ยัง ถึงยัง
โอ้อีกเยอะพี่
มัน ได้แค่นั้นเหรอพี่
ได้อีกได้อีก
เฮ้ยพี่พี่เอาเชือกไปทางขวาหน่อยพี่เอาเชือกไปทางขวาหน่อยเออ
เออ
กู
เออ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 นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ถ้ากูโดดไปแล้วเกาะไม่ได้ ตายเลยนะ
กดแล้วกดกดคลิกซ้ายแล้วกดคิวค้างหรือเปล่ามันบอกโทรอ่ะ
ตายจริงๆนะ
ไม่ใช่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 พี่เอาเอาเลขหนึ่งเอาเลขหนึ่งก่อนเลขหนึ่ง พี่แปะพี่แปะแปะแล้วข้ามแดง
ขอยิงแม่ง
เออ
เออ
เอาแล้วมันก็ขึ้นมาได้นี่ ออกบอมมันขึ้นไม่ได้เหรอ
เชือกบอมเชือกบอมเนี่ย
ดึงดึงดึงมือดึงมือดึงมือกูดึงมือ
น่าถึงอยู่ปะ
มาแล้วโอ้โอ้
ถึงถึงถึง เอา
เอา
เฮ้ย เรียบร้อยเรียบร้อยกูบอกเลยเรียบร้อยแล้วขึ้นไม่ได้แล้ว กูบอกเลยขึ้นไม่ได้แล้วเธอไม่ได้แค่เนี้ย
เอากูกดเชือกเนี่ยมันขึ้นได้ไหม
ผมไต่ไป ลงมาอีก
เดี๋ยวเราลองปีนขึ้นไปดู
ได้ยัง
ได้ถ้าโดดถึงอะถึงแล้วแต่ทำให้มันขึ้นกดได้ไหมได้แล้วได้แล้ว
ได้ยัง
อุ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงปักก่อน
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ปักแล้วปักแล้ว
หินร้อนหินร้อนหินร้อนมาก
คุณสามารถกด E ได้เลยใช่ไหม
ขึ้นมาเลยขึ้น ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยปีนขึ้นมา
เลยกดเลยกดเลยกด E เลยกด E เลยได้มันสีน้ำตาลแล้วกดเลย
เฮ้ยถึงว่าถึงว่าถึงว่า
มาแล้ว
เก็บยังไงเนี่ยเชือกอะเก็บไม่ได้ใช่ไหม
เขียนไม่ได้เลยใช้แล้วใช้เลย
ไม่ได้
โอ้ยเฮียเออแล้วไปยังไงเนี่ย
โอ้แล้ว
เราต้องไปทางนู้นนี่เนี่ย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 ใช่ไหม
แล้วกูขึ้นมาขนาดนี้แล้วเพื่อ
ไม่ใช่ข้างบนนี้หรือเปล่า
นี่เหรอ
ข้างบนมันไต่ไม่ถึงอ่ะ
หินขวาพี่มันเหยียบได้แต่ว่า
มันจะไปทางไหนได้อ่ะไม่กูเนี่ยกูจะไปทางไหนได้เนี่ย
โอ้ต่อไปโคตรยากเลยว่ะ
ใครมีของกินเหลือๆไหม
กูไม่มีเชือกก่อนนะเชือกกูสั้น
ร้อนร้อนร้อน โคตรโคตรร้อน
เชือกกู โอ้ยร้อน ร้อน ร้อนโอ้ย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 
พี่แชมป์ดึงหน่อยพี่
ร้อนร้อนดึงอยู่เร็วๆกูร้อนไอ้เหี้ยเออ
กูต้องไป
เอ้าแล้วตาไปไหนละอย่าเบียดกูมาบักความ
เฮ้ยเหยียบได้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 
ไปทางไหนวะเนี่ย
ต้าดึงกูหน่อยต้า
ไอพี่ใต้อย่าตกพี่ใต้อย่าตกพี่ใต้อย่าตก
เอเซ่บ้า
ไปทางไหนต่อเอ้ยเอ้ย
เหยียบไว้ก่อนเหยียบไว้ก่อนเหยียบไว้ก่อน
กูไต่แม่งเลยล่ะไอ้สัส ไม่รอแม่งแล้วอี
เอ้ยพี่เอ้ยพี่แซม
กูจะถึง จะถึงแล้ว
ข้างหลัง ข้างหลังข้างหลัง
ชอบ
ข้างหลังก่อนได้
เฮ้ยเฮ้ย ตามมาตามมาพี่รอจับอยู่
วิ่งไปต่อไหนวะ
ไปเลยไปเลยพี่
ไต่ขึ้นมาเลยกูไต่ตรงขึ้นมาเลยอ่ะไม่ต้องเลี้ยวเลยเมื่อกี้ สวยน้อยเหยียบไว้เหยียบไว้ก่อน
สวย
เลยเหยียบไว้ก่อน ที่ไปละ
ต้าออกขวาเหยียบได้ปะหินมันร้อนปะ
โอ้ย หินร้อนหินร้อน
อุ้ยไม่ถึงจะถึงไหมเนี่ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอ้
เหยียบแง่งทางขวาพี่ได้เหยียบแง่งทางขวาเออนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ เออทุกคนฟังลูกเมียกันด้วยเออ ไอ้เหี้ยเอ
ข้าง้
ย
ข้างบนขึ้นได้ไหมอ่ะ
โอ้โหต่อไปแบบ
ตอนแรก
ไม่ไม่พี่พี่พี่เห็นข้างหลังไหม เออพี่ต้องไปทางทางนี้พี่ต้องไปทางนี้
ฮะ
ไปเลย
ทางนี้เหรอ
ใช่
เฮ้ยแล้วทำไม stamina มึงเยอะจัดเลยวะไอ้เหี้ยเนี่ย
ผมก็ไม่รู้พี่ต้าแบบโคตรเยอะ
เรียนรู้จากการตายครั้งที่แล้วมา เราต้องเก็บอะไร
มีกล่องมีกล่องมีกล่องมีอะไรไปขอเลยเอออยู่ไป
นี
โอ้โห
่ เฮ้ย มันเจี๊ยบเลย
เดอะแบกเดอะแบก
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
นี่จบแล้วก็จบแล้วครับ อู้
โอ้โหสวย
หลัง พบ
ไปไปต่อไปต่อ
ตูนไว้อย่าง ตูนไว้อย่างดี
ไปต่อไปต่อแล้วนะ
เดี๋ยวนะ ปุ๊บ
เช่นดู stamina พี่ต้าดิ
เฮ้ยก็ถึงแล้ว
เฮ้ยรถช้าด้วยนะ
ว่าปียังไงก็ถึงอ่ะ
แม่งแล้วมันเหมือนรถ
ต้ามึงเปิดมอดโปรปะเนี่ย
ก็เฮียแล้ว เดี๋ยวใช้แบบ
แล้วมี stamina แบบเอเนจีเต็มเลยไอ้เหี้ย
รออะไรอ่ะสองหลอดอ่ะ
มึงจะไปไหนเนี่ยมึงไม่ไม่ไปซ้ายก่อนอ่ะ
จะไปก็ถึงนี่จะไปก็ถึง
เย็ดเค
เนี่ยรีโหลอดได้ยืนยืนรีโหลอดได้ด้วยตรงเนี้ย
แต่ว่ามึงดูไว้ในการการเดินแบบเด้าเอาอ่ะ
บอกเราไม่เป็นไง
เออใช้เอวให้เป็นมึงอ่ะใช้แต่มืออย่างนั้นแหละเอ้ย
เออ
คนที่พูดแม่งก็เป็นผีกับกูเลยตอนนี้
แม่งไม่มีกันสามคนนี้อ่ะ
เห็นฟ้าสว่างไหมครับนั่นแหละด่านหิมะรอมึงอยู่
มา
สัตว์จบไปแล้ว แมวแล้ว
แล้วมึงไปเบียดทำไมน่ะซอกหินน่ะไอ้เหี้ยเออ ไปถึง
ถึงถึง
ขวาหน่อยพี่ขวาหน่อยขวาหน่อยขวาหน่อย
ขวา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 
โอ้
กระโดดขวากระโดด
เป็นปลาเป็นปลาเป็นปลา
จะหมด จะหมด
เออ
โอ้
ก่อไว้ก่อไว้
ได้แล้ว หมดละ มึงมึงมึงหมดละไอสัตว์กูบอกเลย
ซ้ายซ้ายซ้าย
ไปเลยพี่ไปเลยไปเลยไปเลย
ดู
ขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นสูง
ถึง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 
ขึ้นขึ้น
ไม่ต้องออกซ้ายพี่หน้าอย่างเดียวหน้าอย่างเดียว
เดี๋ยวไม่ถึงว่า
ถึงกระโดด เหยียบได้
กระโดด
ไม่
โอ้ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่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 
เหยียบ มา
ไม่เออ พันไปเดชพันไปเดช้
โอ ย
พันไปเดชพันไปเดชมึงต้องใช้ที่ยิงแล้วยิงขอบขึ้นข้างบนยิงขึ้นข้างบนสุดๆเลยสูงๆเลย
ไอยพี่เดี๋ยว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 
ก้านนั้นไงก้าน
เอ้ามึงยิงแค่นี้
ฮะ มึงปีนออกก็ได้มั้งถ้ามึงจะยืนปีนเออ
มันยิงไม่ถึงอ่ะ
ปังเบี่ยงขวาเบี่ยงขวาหน่อยพักขวาพักขวา พักก่อนพักก่อน
เนี่ยว่ามึงต้องยิง
เออตรงนี้ยิงได้ไหม
ยิงไปไกลๆอ่ะไกลที่สุดให้ไกลที่สุดอ่ะ
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงไม่ต้องยิงไม่ถึงไม่ต้องยิงปีนเอา
หรือได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไปเกาะไปเกาะไปเกาะ ไปเกาะได้
โอ้ยาก
ถึงวะ
จุ้ย
ถึงวะ
ถึงถึงพี่ถึงถึง
ถึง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  ซ้ายยาวๆเพื่อน
อี
สวยแต่ไม่น่าจะพอปีนไหมล่ะ
น่าจะพออยู่มั้ง
อืมไม่พอละ
ไม่พอชิดไหน
ลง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 
ต่อก่อนเชือกก่อน
ลงลงเออ
stamina ไม่ขึ้นว่ะ
แล้วก็ลดเลย
ตอนเนี้ย
ลาก่อน
มึงมีอย่างเดียวก็คืออยู่แค่นี้กับ
ชิบหาย
เฮ้ยตามไม่น่ามันลดนะเหี้ยละ
ได้อยู่
ต่อไว้
ไปได้หมดละ
เฮ้ย โคตรยากอะ ได้แล้วก็ต้องมีสักทางไงวะ
เอา เอางี้พี่ปีนขึ้นไปแล้วเห็นข้างหลังไหมแง่งเล็กๆอ่ะ เราไปเกาะที่เดิมเลย
ไปขวาไปขวา
ถึงถึง
ขวาขวา
ถึงถึง
ขวาหน่อย
ถึงถึง
กระโดดดึง
ถึง ว้า
แต่พี่เห็นแง่งขวาไหม
พักแล้วมึงไปโดดข้างขวาเนี่ยเห็นไหมแง่งขวาได้เหรอวะว่าไม่ได้แน่เลย
นี่ใช่ไหม
ได้ได้ได้ ถ้าไม่ได้ไม่มีทางอื่นแหละ
สวยเฮ้ย
ยืนได้ปะมันยืนได้ปะ
ยืนไม่ได้
ไม่ได้ ยืนไม่ได้ ต้องไปต่อวะ ไม่ได้
ไปต่อไม่ได้สิไม่น่าจะหมด
อู้
กลับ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 ไปทางซ้ายก่อนกลับไปทางซ้ายก่อน เออเอาไม่หลุด
อะไรวะไปทางไงวะเนี่ยถ้าไปทางนี้ไป เกาะแง่งยาวๆเนี่ยได้ไหมวะ
ฝั่งนู้นได้ไหมน่ะ ข้างหลังอ๋อ ไม่ถึงว่ะ
ไม่น่าถึงว่ะ
ไม่ถึงวะ
ไกลๆนั้นได้ไหมน่ะไกลๆน่ะนู่นน่ะเห็นปะเป็นแง่งๆขึ้นน่ะตาซ้ายมือซ้ายหน้าข้างหน้าซ้ายอ่ะ เห็นปะ
นี่เหรอ
นู่นน่ะนู่นน่ะ
น่าจะได้
อืม
ขึ้นไปอ่ะ
เดินเดินตรงไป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 
คิดว่าก็คงได้แหละถ้าขึ้นได้กูว่าถ้าไปครั้งแรกกูว่าเราได้เหรอวะไอ้เหี้ยเรามาฝืนไปฝั่งนี้แต่เราฝืนมาฝั่งนี้ไงประเด็นเออ
เฮ้ยอาจจะได้ เออเราฝืน
เราฝืนธรรมชาติไงน้องกูก็เลยไปคุยกับลากมะม่วงเลยไอ้สัตว์
ใช่แล้ว
เหี้ย เออได้ได้พักได้พักได้จุยจุยจุยเออขึ้นไปเร็วขึ้นเลยขึ้น
ยืนก่อนพี่ดีแล้ว
เดี๋ยวมีอะไรสิ
เลย ดีดีเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม แล้วกูไม่ขึ้นมาทางนี้ตั้งแต่แรกว่าหน้าไอ้สัตว์
ไหวไหว เออไหว
กูไม่ต้องมาตายแบบนี้เลยอีเหี้ย
เดี๋ยวนะ
คือขึ้นซ้ายละเดินก็ไปอีกเดินก็ไปอีกก่อนเดินไปอีกเดินไปอีกกระโดดเกาะฝั่ง
ไต่ยาวเลยได้ไหมไต่ยาวไปตรงช่องช่องนั้นน่ะ
ไต่ซ้ายอ่ะ
ถึงเหรอยาวเลยเหรอ
ไม่ยาวเนี่ยขึ้น ซอกซ้ายเนี่ยมันยืนพักได้ไหมขึ้นไปขึ้นไปซ้ายบนซ้ายบนซ้ายบนซ้ายซ้ายเออเยี่ยม ไปอีกเออเยี่ยม
สวยได้ได้ได้ไปช่องไปช่องกลางช่อง
เยี่ยม พักพัก ไปพักไป
สวย
น้อยๆพักได้อยู่
พักเยี่ยมไปซ้ายไปซ้ายไปซ้ายซ้ายซ้ายมึงไปไหนเนี่ย เอาไปขวาเหรอเอ้า
ขวามีขวามี
ทำไมมันไม่ได้เอ้าไม่คิดไม่ได้คิดเหมือนกูนี่หว่าไอ้เหี้ยนี่คิด
นี่
ไปได้เหมือนกันพี่ไปได้เหมือนกันไปได้เหมือนกันไปได้เหมือนกัน
ต่าง อะไร โอเคโอเคโอเค เฮ้ยเราเห็นแสงสว่างแล้วขวาขวาขวาง่ายขวาง่ายขวาง่าย
เฮ้ยขวาง่ายกว่าพี่ขวาง่ายกว่าขวาง่ายกว่าขวาง่ายกว่า
เออ
อันนี้เหรอ
ใช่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 
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เฮ้ยได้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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้
ไอ้เหี้ยกูให้ไปขวาก่อนมึงขึ้นตรงเลยอ่ะไอ้สัส
แล้วขึ้นซ้ายแล้วขึ้นซ้ายต่อแล้วขึ้นซ้ายต่อ
ซ้ายขึ้นซ้ายขึ้นซ้ายเออเยี่ยมอู้ เราจะทำสำเร็จแล้วน้อง
เฮ้ยจะรอดแล้วจะรอดแล้ว
เรามันคนยอดมนุษย์
เฮ้ยพี่
ที่ปีนเขาด้วยมือเปล่าคนแรกของโลก
เฮ้ย ดีใจว่ะโดด
ขึ้นตรงขึ้นตรง
โดดตกแม่งดีใจว่ะ
ไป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 ต่อไปต่อไปต่อไปต่อเดี๋ยวหิวเดี๋ยวหิว
เหี้ย
ไปทางไหนทางนี้ได้เหรอ
เออได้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 ถึงเมื่อกี้ถึง
เออเออ ซ้ายหน่อยนิดนึง
ซ้ายซ้ายซ้ายออกซ้ายออกซ้าย
เออสวยพอดี
เออนี่แหละไปพักซ้ายได้ต้า
พอดีเป๊ะ
ถึงแล้วเนี่ยถึงแล้วเนี่ย
กระโดดดึงกระโดด
โดด
โดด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 
โดด
เยี่ยม
สวย
สวย ย
โอ้ย
โอ้สบายแล้วสบายแล้ว
easy เพชร
ถึงแล้ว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 เนี่ย
easy easy เพชร
สวย
Easy Express ว่ะ
ไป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  ไปต่อไปต่อ
สรุปแม่งมาตก สรุปของต้าตกแง่งตรงนี้เนาะแล้วก็ตรงไปล่างสุด
เออ
อันนี้ใช่ไหม
ไป
เฮ้ยดดดดดดด เอ๊ะ
เออ
ถึงไหมวะ
ถึงถึง
วู้
เหลือเหลือเหลือ
มึงโดดข้าม ภูเขาลาวามาขนาดนี้แล้วไอ้แง่ง
โอ้
ไป
แค่นี้
โหสบาย
ไปไป
ปีนเลย
แล้วควันอยู่ไหนอ่ะ
วู้
ควันอยู่ไหนอ่ะ
เดินหาเลยเดินหาเลย
โอ้โห
เฮ้ยอยู่ขวามือมีเขาอีกอ่ะเขาอะไรอ่ะ
เดินหา
ไปทางขวาไปทางขวา
ขึ้นได้
ของทุบก่อน
ไปทางขวา ขวามือขวามือ
เฮ้ยกูเห็นธงทางขวาธงทางขวาคืออะไรอ่ะ
ตรงทางขวาทางขวาเออตรงไปตรงไประวังตกระวังตก กระโดดเกาะกระโดดเกาะ
ไม่ตกแล้วพี่มีตกแล้ว
สรุปมีทางล่อซื้อกูไหมเนี่ย
เออ
เฮ้ยเจอแล้ว
แบบเป็นร่อง
ในที่สุด
ร่องมรสุม
เราก็ถึงจุดหมายเอ้ยยังไม่ถึงนี่หว่า
เดี๋ยว
เนี่ยมีธงแล้วนะ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
จบแล้วปะ
ธงอยู่แต่มันให้กูปีนเฮ้ยเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงต้องอ้อมไปฝั่งนู้นหรือเปล่า
ขวาขวาออกขวาออกขวามันน่าจะเชื่อมกัน
ใช่ไหม
ไม่มึงต้องอ้อมไปฝั่งนู้นหรือเปล่า
ถ้าไม่เชื่อมก็วิ่งวน เชื่อมเชื่อมอยู่พี่เชื่อมอยู่
นี่ไงเขียวๆอ่ะเขียวๆอ่ะเชื่อมปะ
อ๋อโอเค น้ำแข็ง
นี่ไงเฮ้ยไม่ไม่เชื่อมอยู่เชื่อมอยู่ไงข้างล่าง
แล้วน้ำ ไม่เชื่อเชื่อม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 
เฮ้ยเชื่อมเชื่อมเชื่อม
เฮ้ยสไลด์ก่อนสไลด์ขวาสไลด์ขวาก็ได้จะไปไหน
โอ้โห
ขวาขวาไปขวาไปขวา
ล่ะมึงจะโดดเหรอเมื่อกี้นะ
มึงจะโดดเลยเมื่อกี้นะกูนึกว่าเหี่ยวเฮ้ย
จริงปะเนี่ย สัก สักพักเนาะเยี่ยม
นี่มันจบเกมนี้จริงๆวะ
นี่เรามันสุดยอดดีว่ะ
เฮ้ยดีใจว่ะโดดแม่งเลย
เดี๋ยวฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่
ไอ้เหี้ย
พีค เดย์สิบเอ็ด วันสิบเอ็ดแล้ว
เอาละไม่ให้มัน end day ซะ end day ซะจะไม่มี day สิบเอ็ดยังเนี่ย คนเรานะ
มันน่าจะ save ได้เนาะ
เกิดไปตายไปนะก็อะไรไปไม่ได้แล้วชีวิตคนเรานะก็ต้องเดินต่อ ถึงเราจะผ่านด่านไปแล้วนะ เรายังมีลูกมีเมียที่ต้องดูแลอีก
มันไปเวนั้นได้ไงเนี่ย
ถึง เฮ้ยเราถ้าเราเล่นง่ายแล้วผ่านขนาดนี้เราต้องเล่นแบบแบบแบบยากแล้ว
เออเดี๋ยว
พอเลิกเล่นเถอะ
เออกูไปเล่นเกมอื่นดีกว่า
มึงเล่นเลยแล้วกันเดี๋ยวกูไปเล่น
ในที่สุด
อู้อู้อู้
Minecraft ดีกว่า
เราก็ถึงจุดหมายยิงผู้ยิงผู้
อู้
ยิงผู้ยิงผู้ยิงผู้
วู้ฮู
เย้้เอาฮอมารับพี่เอาฮอมารับ
ระเบิดนะตุ้ม
วู้ ได้ไงอ่ะ
ยังไงออกมาแล้วดู
ฮอมารับแล้วคงมีมารับแล้ว
วู้รับผีไปด้วยได้ไหม
วู้ฮอมาว่ะ
โอ้ทำไมมึงไม่ไปรับกูอยู่ชายหาด
ส่งมาเพื่อนส่งมา
ฮะ
ในที่สุด
อะไรอ่ะ
เราก็เป็นผู้พิชิต เทือกเขาน้องแมว
อ๋อ
เย็ดเค
เฮ้ย cutscene โอ้โห ผู้รอดชีวิตครับโอ้โห
เย็ดเคมี มี cutscene ว่ะ
ในเกมนี้คนเดียว
อ้าว
โอ้โห
เพื่อนข้างๆหายไปไหน
เพื่อนหายไปไหนหมดโคตรเศร้า
เย้
ไอ้เหี้ยหนึ่งชั่วโมงครึ่งน้อยอยู่นะตอนผมเล่นสองชั่วโมง
มันมากับพวกเราไงพวกมึงเอ้ยกูได้ตาเพิ่ม
เอ้ย
ไม่ไม่แต่นะผมเล่นหมดธรรมดา
เฮ้ย
ได้หมวก
อันนี้มันหมดง่ายวะ
อุ้ยได้หมวกไอ้นักบินว่ะ
ผมได้หมวกกับ ผมได้หมวกกับคนตาพี่
เฮ้ยได้ชุดใหม่ชุดนักเรียน
ออกไงเนี่ย
อุ้ยได้ชุดลายดอกแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปอร์เช่เออไม่ใช่เบิร์ดบอกโฟกเลย
ออกไงเนี่ย
โอ้ได้ชุดอะไรใหม่หมดเลยโอ้
อ๋อ
แต่มันก็แมปเดิมอะพี่เล่นทำไมอะ
จบแบบ สมบูรณ์แบบเอาเหรอ
เออ